บทนี้ใช้กับลีด เขียนอะไร เราทุกคนเชื่อว่าตัวเองมีเหตุผลครับ สมองของเราจึงสอดส่องหาข้อมูลมาเป็นเหตุผลให้กับการตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา เมื่อเจอข้อมูลดังกล่าว สมองก็มักจะยึดเหนี่ยวอยู่กับข้อมูลนั้น และนำมันไปเปรียบเทียบกับข้อมูลอื่นๆที่จะได้รับในอนาคต ยิ่งเรามีความสนใจจำกัด สมองยิ่งยึดเกาะข้อมูลที่ได้มาไว้แน่น โฆษณาของคุณสามารถใช้ประโยชน์จากกลไกนี้ได้ด้วยวิธีการที่เรียกว่า price justification หรือแปลตรงๆตัวคือ การทำให้ราคาของคุณดูเป็นธรรม มันคือการให้เหตุผลกับราคาของคุณครับ นี่คือเทคนิคการพูดถึงราคาโดยไม่ได้พูดถึงราคา ไม่ใช่เพลงใหม่ของ Getsunova นะครับ คนทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับการพูดถึงราคาสินค้าว่า หนึ่ง ควรจะพูดเมื่ออธิบายรายละเอียดสินค้าจบแล้ว สอง บอกราคาเป็นตัวเลข แต่ความจริงไม่ใช่ครับ คุณสามารถสอดแทรกมูลค่าของสินค้าของคุณด้วยวิธี price justification ได้ตั้งแต่เริ่มต้นโฆษณา มันคือข้อความที่บอกว่าทำไมคุณถึงต้องขายราคานี้ แล้วทำไมการที่เขาซื้อด้วยราคานี้มันถึงเหมาะสม คุ้มค่ากับสิ่งที่เขาจะได้รับ ยิ่งใส่เร็ว ยิ่งดี ยิ่งใส่เยอะ ยิ่งแจ่มครับ เขียนทำไม มนุษย์ทุกคนเชื่อว่าตัวเองมีเหตุผล มนุษย์ทุกคนเชื่อตัวเอง มนุษย์จะยึดมั่นต่อสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็น เขียนยังไง โดยทั่วไปมีอยู่ หก วิธีสำหรับ price justification ครับ หนึ่ง แจกแจงต้นทุนการผลิตของคุณ เช่น กำจัดเซลล์มะเร็งด้วยเห็ดมัตสึทาเกะ ราชาของเห็ดญี่ปุ่นที่ราคาสูงกว่า แปดพัน บาทต่อกิโลกรัม สอง ชี้ให้เห็นการลงทุนกว่าจะมาเป็นคุณในวันนี้ เช่น ผมและทีมงานกว่า สิบ ชีวิต ใช้เวลากว่า สิบ ปีและลงทุนไปกว่า สอง ล้านบาท ถึงจะได้เห็นผลลัพธ์ในแบบที่คุณกำลังจะได้รู้ สาม อธิบายความยากลำบากของการได้มาซึ่งสินค้า เช่น เราร่วมงานกับสถาบันวิจัย สี่ ประเทศจาก สี่ ทวีปทั่วโลก สี่ เปรียบเทียบสินค้าของคุณกับท้องตลาดในเรื่องราคาหรือคุณภาพหรือทั้งสองอย่าง เช่น โดยทั่วไปคุณต้องฉายรังสีหรือทำคีโม ซึ่งกว่าจะหายก็ใช้เวลาหลายปี เดินทางไปตามนัดหมอหลายครั้ง และเสียเงินไปทั้งหมดหลายแสน โดยมีความเสี่ยงกับนานาผลข้างเคียง ห้า แสดงให้เห็นว่าราคานี้มีหลายคนตัดสินใจซื้อ เช่น แต่วันนี้สมาชิกกว่า สองร้อย คนของเราพิสูจน์แล้วว่าสามารถรักษามะเร็งให้หายได้ โดยมีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ สองพัน บาทนิดๆ หก ยกตัวอย่างมูลค่าของผลลัพธ์ที่กลุ่มเป้าหมายจะได้ เช่น คุณว่ามูลค่าของการกลับมาเดินเหินได้เป็นปกติ ปลอดอาการเจ็บปวดเรื้อรัง ทำกิจกรรมกับลูกหลานได้อย่างยิ้มแย้ม ราคาเท่าไหร่ครับ สำหรับผมแล้วมันคงประเมินค่าไม่ได้ จริงไหมครับ นำทั้ง หก วิธีนี้ไปใช้นะครับ จะเลือกใช้บางข้อหรือใช้ทั้งหมดได้ก็ยิ่งดี ยิ่งใส่เร็วยิ่งดี ยิ่งใส่เยอะยิ่งแจ่ม ถ้าคุณให้เหตุผลของราคาได้ดีเพียงพอ เมื่อถึงเวลาที่กลุ่มเป้าหมายต้องตัดสินใจ เขาจะคิดเพียงแค่ว่า นี่มันโคตรจะคุ้มเลย